ก่อนอื่นต้อง ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งต่อครอบครัวผู้สูญเสีย นะครับ แต่ว่าผมขอเล่าให้ฟังให้ชัดเลยนะ ตอนนี้ไปทำออกซิเจนทรีทเมนต์สมองเริ่มความจำเก่าๆในอดีตเริ่มกลับมาหมดละกลับมาเยอะละ วันนั้นเนี่ย เมื่อ18ปีที่แล้วขณะที่เกิดเหตุ ก็มี กลุ่ม ชาวบ้านเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนวัยรุ่น วันนั้นเป็นวันเข้าใจว่าเป็นช่วงรอมฎอนพอดี ผมตีกอล์ฟอยู่ ที่สนาม ของคุณประยุทธ์มหากิจศิริอยู่เนี่ย สนามกอล์ฟที่ตรงบางนา พอได้รับรายงานว่า มีการไปล้อมโรงพักเพื่อจะให้ปล่อยตัวผู้ต้องหา ซึ่งผู้ต้องหาเหล่านี้ที่ถูกตำรวจจับมาเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเอาอาวุธไปส่งให้กับ ฝ่ายที่ก่อความไม่สงบ ทางนี้ก็จะมาล้อมตัวจะเอาขอตัวออกไป ซึ่งอันนี้ตำรวจก็ถามผมว่าจะทำยังไงผมบอกว่าอ้าวทำงั้นไม่ได้เพราะตำรวจเราต้องดำเนินคดีตามกฎหมายก่อน นะฮะผมก็พูดแค่นี้ หลังจากนั้นก็ ผมก็ตีกอล์ฟอยู่ ก็มีการ ล้อมอยู่นาน ผลสุดท้ายก็มีการที่เจ้าหน้าที่เนี่ย ไปใช้น้ำฉีด แล้วก็มีการปะทะกันเพราะเข้าใจว่าเสียชีวิตณที่นั้น6คนหรือไงเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของฝ่ายปกครองกับตำรวจในช่วงนั้นแล้วมีทหารนิดหน่อยนะ ผมก็ ตอนนั้นผมก็รู้ถึงจุดนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการ สลายการชุมนุมแล้วก็จับคนที่มาชุมนุมไป ตอนนั้น <coughs> โทษฮะ ผมรู้ว่ามีการจับแล้วแต่หลังจากนั้นผมไม่รู้เลยว่าจับยังไงใครเอาไปไว้ที่ไหนไม่รู้ละ ไม่มีใครรายงานผมละ พอรู้อีกทีหนึ่งปรากฏว่ามีการตายเกิดขึ้นแล้วผมว่าเอาทำไมถึงตายอ่ะมันจบไปแล้วที่นั่นแล้วทำไมต้องไปตายกันอีกตั้งเยอะแยะ ปรากฏว่า ลำเลียงผู้ต้องหาซึ่งอ่อนล้าจากการอดอาหารมาทั้งวันเพราะเขาถือศีลอดช่วงนั้นอยู่ แล้วก็ แทนที่เอาไปไว้ในรถบรรทุกดีๆเนี่ยเอาไปซ้อนกัน ผมคิดว่ามนุษย์ทั่วไปไม่น่าจะคิดได้อย่างนั้นเอาไปซ้อนกันขนาดนั้นมันก็ ขาดอากาศหายใจก็ตายบ้างเจ็บบ้าง ผลในผมมารับรู้รายงานทีหลัง ผมก็เสียใจว่าเอ๊ะทำไม มันทำไมผมเรียกว่ามันซื่อบื้อขนาดนี้วะ นะ ผมก็เป็นคนเกลียดคนโง่อยู่แล้วพอทำอะไรพวกนี้ผมก็ด่า ก็ วันนั้นก็ไม่รู้อะไรลึกกว่านี้ก็รู้รายงานมาอย่างนี้หมด เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ถูกเกลียดชังถูกโกรธ จากชาวมุสลิมที่นั่น มีวันหนึ่งผมออกมาแล้ว ปรากฏว่า มีตำรวจ ของ เขาเรียก Special Branch ของมาเลเซีย ไปเจอผมเขาไปเจอเพื่อนเขาที่ เยอรมันเป็นหน่วยราชการลับเหมือนกัน แล้วก็ เจอผมด้วย เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า ฟังให้ดีนะ ตอนแรกเนี่ยมาเลเซียก็โกรธผม คนมุสลิมก็โกรธผมนึกว่าผมเป็นคนที่ รังเกียจและทำร้ายคนมุสลิม ตอนหลังมาเขาพบว่า เป็นการกระทำของทหาร ที่พล็อต ที่จะไม่เอาผม ตอนหลังมาเนี่ยเขาเลยไอ้ทางมาเลเซียก็ไม่ได้โกรธอะไรกับผม นี่คือเขาเล่าผมฟังนะ ซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการที่มีการ stack up คนเนี่ยเป็นเรื่องที่ สั่งการโดยทหารและเอาคนเหล่านี้ไปแก้ค่ายทหาร ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครสั่งการยังไง นะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตัดตอนตั้งแต่สลายการชุมนุมที่หน้าโรงพักตากใบเนี่ย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ทหารรับช่วงไปผมไม่รู้เรื่องแล้วผมรู้แค่ว่ามีการ จะบุกเข้าไปเอาคนทั้ง6คนแล้วก็เลยมีการสลายการชุมนุมโดยการใช้ปืนฉีดน้ำแล้วก็มีการยิงขึ้นนิดหน่อย
อืม
ก็รู้แค่นั้น นะฮะอันนี้ทั้งหมดที่ผมจำความได้นะแล้วก็ผมก็ถือว่าถึงแม้ผมจะไม่ได้สั่งการ
อืม ค่ะ
แต่ในฐานะที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีขณะนั้น ผมต้องขอโทษ ขออภัยแก่บรรดาญาติพี่น้อง ของผู้ที่สูญเสีย และผู้ที่ได้รับความเสียหายในครั้งนั้นด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วก็ มัน ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันตอนนั้นเสียไปหลายคนเหมือนกัน80คนหรือไงเนี่ยผมจำไม่ได้ นะฮะแต่จำว่าประมาณ80นะครับก็
อืม
ถือว่าเป็นการผิดพลาดอย่างแรงของการลำเลียงผู้ต้องหาแบบนั้น แล้วตอนหลังมาวัวหายแล้วล้อมคอกก็มีการซื้อรถที่ใช้ลับๆมีประตูปิดข้างหลังการผู้ต้องหาหลบหนีอะไรต่ออะไรมา ทีหลังนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ก็
คุณเก๋ตอนนั้น
แยมเชิญ
ค่ะ
ครับอ๋อคุณแยม
ตอนนั้น ITV แหละครับรายงานกันอยู่ใช่ไหมครับแยม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็อยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นซึ่ง ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ท่านได้อธิบาย เหตุการณ์รวมถึง ในห้วงสำคัญในเฉพาะเรื่องของการลำเลียงที่ทำให้เกิดการสูญเสียมากซึ่งแน่นอนว่ามันก็ยังคงเป็นเหตุการณ์ที่มีการเรียกร้องความยุติธรรมค่ะเพราะว่านี้18ปีแล้วนะคะอีก2ปีคดีจะหมดอายุความประเด็นสำคัญของผู้ได้รับผลกระทบหรือหลายภาคส่วนที่มีการเรียกร้องจนถึงทุกวันนี้นะคะท่านอดีตนายกคะก็คือเรื่องของ ผู้กระทำผิดอย่างที่ว่าล่ะค่ะที่ยังไม่มีใคร มีการออกมา ได้ดำเนินคดีหรืออะไรต่างๆแล้วก็วันนี้นะคะทางขบวนการ BRN มีการออกแถลงการณ์ต่อเหตุการณ์ครั้งนี้มีการเรียกร้องให้ ดำเนินคดีต่อศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งในแถลงการณ์ของ BRN นะคะมีการระบุถึงอดีตนายกคือท่านทักษิณชินวัตรมีอดีตผู้บัญชาการทหารบกขณะนั้นคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็แม่ทัพภาคที่4นะคะพลโทพิสารรัตนวงศ์คีรีซึ่งในแถลงการณ์ของ BRN มีการพูดถึงว่าเหตุการณ์ตากใบเหมือนกับเป็นลักษณะของการ ล้างเผ่าพันธุ์นะคะแล้วก็ ต้องการที่จะให้มีการ ดำเนินคดีนี้ในศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะแต่ว่าในส่วนหนึ่งเมื่อกี้ท่านก็ชี้แจงเหตุการณ์ไปแล้วในฐานะ ในผู้ถูกกล่าวถึงด้วยกันนะคะท่านคิดว่ายังไงคะ
ล้างเผ่าพันธุ์นี่มันไม่มีใครคิดบ้าขนาดนั้นหรอกแล้วก็เรื่องนี้เหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นการรักษาความสงบของบ้านเมืองมันต้องมีแต่ว่าความผิดพลาดก็คือการลำเลียง ผู้ต้องหาเนี่ยไปในค่ายทหารโดยวิธีการที่มันผิดหลักของ
อืม
ผิดหลักทุกอย่างใช้ไม่ได้อันนี้นะฮะอันนี้คือปัญหาตรงนี้ซึ่ง อันนี้มันนอกเหนือการควบคุมคนเป็นนายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะ กำหนดวิธีการว่าจะต้องเดินอย่างนั้นนะวันนับออกบ้านต้องก้าวเท้าซ้ายนะข้าราชการห้ามก้าวเท้าขวามันไม่มีที่ไหนทำได้นะครับนายกรัฐมนตรีก็ เอาหลักการกว้างๆนะครับในวันนั้นคือเราแค่ไม่อนุญาตให้คนมาบุกยึดผู้ต้องหากลางโรงพักไปซึ่งมันจะเสียหายระบบต่อระบบกระบวนการยุติธรรมซึ่งอันนั้นคือสิ่งที่ผมรับรู้ นะครับ
อืมค่ะ
ครับ
อย่างนี้ท่านคิดว่าจะมีส่วนช่วย
ก็ผมคิดว่า BRN ก็พูดเอาโก้พูดเอาหล่อเพราะวันนี้ยัง
อืม
กลัวจะไม่หล่อแล้ว
แต่ว่าอย่าง
ผมก็ไปพบมันพวกนี้หลายคนพบที่มาเลเซีย นี่ร้านต้มยำกุ้งผมไปมาหมดแล้ว
ค่ะอย่างเช่นข้อเท็จจริงที่ท่านบอกเนี่ยจะมีส่วนในการที่จะหาความยุติธรรมคืนให้กับ
ผมบุกหมดอ่ะผมไม่เคยกลัวตายอยู่แล้ว
คนที่สูญเสียยังไงได้บ้างไหมคะถ้าอย่างนั้น ท่านคิดว่า
ก็อันนี้อยู่ที่ ต้องถามท่านรองนายกคนปัจจุบันนะฮะในฐานะเป็นอดีตผบ.ทบ.ตอนนั้นเนี่ยท่านจะรู้เรื่องทหารดีท่านจะชดเชยยังไงวันนี้ท่านก็
เออ อืม
รัฐบาลนี้ก็กู้เงินมาเยอะเนี่ยจะชดเลยเชยอะไรก็ว่า
อืม
ไปตามนั้นเป็นหน้าที่เขาก็เพราะผมไม่มีหน้าที่อะไรละ
อืม อืม
ครับ
ก็ท่าน
แต่ชื่อของผู้เล่น
ก็มีชื่อของท่านเป็นอดีตผบ.ทบ.
ครับ
ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อืม
ชื่อของคุณประวิตรวงษ์สุวรรณก็วันนี้ก็ปรากฏในเหตุการณ์วันนั้นแล้ววันนี้ก็เป็นรองนายกนะคุณแยมถูกไหมฮะผมว่าคำถามเนี่ยจริงๆต้องพุ่งไปที่คุณประวิตรเลยนะว่าคุณประวิตรจะรับผิดชอบเหตุการณ์นี้อย่างไรจะชดเชยให้ผู้ที่เสียหายอย่างไรนะครับใน
อืมอืม
ว่ามันอยู่ในมือทหารนะ
วาระที่ผ่านไป 18 ปี
ในวันที่มันเสียหายเนี่ยมันอยู่ในมือทหาร
ใช่
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็เป็นผู้เล่นคนเดียวกันนะฮะวันนั้นประวิตรเป็นคนดูแลเรื่องการขนย้ายรับผิดชอบ
แต่
คือเอางี้ดีกว่าคนที่มาพูดกับผมที่เจอกันที่เยอรมันเนี่ย
โดยตรง
บอกกับผมว่า เขาตอนหลังมาเขารู้ว่าทหารเขาพลอตที่จะล้มผมตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อืม อืม
เป็นข่าวแน่
เพราะว่า
เรื่องจริงๆเขามาพูดกับผมว่าพลอตที่จะล้มผมตั้งแต่วันนั้น
เพราะตอนนั้นคือปี 2547แล้ว ท่านโดนรัฐประหารปี49ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ